สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Samurai Way 69 ช่องที่พาคุณไปเจาะลึกตำนานของนักรบผู้ยิ่งใหญ่แห่งญี่ปุ่น ซามูไรและนินจา ที่โลกต้องจารึก วันนี้ผมจะพาทุกคนย้อนกลับไปในยุคเซ็นโกกุ ยุคแห่งสงครามที่ไม่สิ้นสุด เพื่อพบกับเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ไม่เคยถูกจารึกว่าเป็นผู้ชนะ แต่กลับเป็นตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในใจของใครหลายคน ชายที่ชื่อว่า ยามาชิโระ ทาโรซาเอมอน ลองจินตนาการถึงภาพ มือที่สั่นเทา กำดาบที่เต็มไปด้วยคราบเลือด นั่นไม่ใช่เลือดของศัตรู แต่เป็นเลือดของความพ่ายแพ้ ทาโรซาเอมอน ซามูไรหนุ่มที่ถูกตราหน้าว่าอ่อนแอที่สุด ผู้ที่พ่ายแพ้ให้กับนินจาแห่งเงามืด และต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไป แต่มันยังไม่ใช่จุดจบของเขา นี่คือจุดเริ่มต้นของตำนานที่แท้จริง เรื่องราวการเดินทางของซามูไรผู้พ่ายแพ้ เพื่อก้าวขึ้นมาเป็นผู้ชนะที่ไร้เทียมทาน เราจะย้อนกลับไปดูเส้นทางชีวิตของเขา ตั้งแต่ต้น การฝึกฝนที่แสนทรหด และการต่อสู้ครั้งสุดท้ายที่ต้องใช้ทุกสิ่งที่มี เตรียมตัวให้พร้อม และมาสัมผัสจิตวิญญาณแห่งการไม่ยอมแพ้ไปพร้อมกัน เรื่องราวของเราเริ่มต้นขึ้นที่แคว้นฮิเมจิ ในค่ายฝึกดาบเล็กๆ แห่งหนึ่ง ที่นั่นมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ถูกเพื่อนร่วมสำนักดูถูกและกลั่นแกล้งอยู่เสมอ นั่นคือทาโรซาเอมอนในวัยเด็ก เขาไม่ได้เกิดมาพร้อมพรสวรรค์ ร่างกายผอมบาง แรงน้อย และการจับดาบของเขาก็ไม่มั่นคงเลยแม้แต่น้อย เจ้ามันอ่อนแอเกินไป กลับไปเลี้ยงไก่ที่บ้านเถอะ เสียงหัวเราะเยาะเย้ยดังขึ้นทุกครั้งที่เขาทำพลาด แต่ถึงแม้ร่างกายจะอ่อนแอ หัวใจของเขาก็ยังคงแข็งแกร่ง ลูกเอ๋ย ความแข็งแกร่งที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่กล้ามเนื้อ แต่อยู่ที่หัวใจ หัวใจที่ไม่ยอมแพ้ เสียงของอาจารย์ชิเกรุที่คอยสอนและปลอบใจเขาเสมอ ทาโรซาเอมอนจำคำพูดนั้นขึ้นใจ เขาลุกขึ้นมาฝึกซ้อมอย่างหนักหน่วง